หลังจากใช้เพียง 30 นาที อาการปวดท้อง ท้องอืดแสบร้อน บริเวณท้องและทวารหนักจะดีขึ้นอย่างเห็นชัด หลังจาก 7 วัน อาการท้องเสียจะไม่เกิดขึ้นอีก และระบบย่อยอาหารจะแข็งแรง หลังจากใช้เป็นเวลา 1 เดือน เยื่อบุลำไส้ใหญ่จะฟื้นฟูเต็มที่ไม่มีแผลที่ลำไส้ใหญ่อีกต่อไป
ดังนั้นหากคุณมีอาการของโรคลำไส้อักเสบ คุณควรใช้แบคทีเรีย SPO Royal ทันทีนะครับ เพียง 1 หลอดก็มีสปอร์แบคทีเรีย Bacillus clausii and Bacillus subtilis จำนวน 3,000 ล้านตัว จึงช่วยกำจัดแบคทีเรียที่เป็นอันตรายโดยการแย่งอาหารและสิ่งแวดล้อมทำให้แบคทีเรียที่เป็นอันตรายตายและถูกกำจัดออกจากร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยสร้างฟิล์มชีวภาพ ช่วยฟื้นฟูและรักษาแผลได้อีกด้วย ความพิเศษของผลิตภัณฑ์นี้คือ แบคทีเรียที่ดีจะถูกส่งเข้าร่างกายในรูปแบบสปอร์ ซึ่งออกฤทธิ์เร็วกว่าแบบเม็ดหรือโปรไบโอติกทั่วไป 3-5 เท่า เพราะสปอร์แบคทีเรียมีความทนทานต่อกรดในกระเพาะอาหาร ทนความร้อน และทนทานต่อการเสื่อมสภาพตามกาลเวลา ดังนั้นจะช่วยให้แบคทีเรียที่ดีไม่ถูกทำลายด้วยกรดในกระเพาะอาหารและความร้อนทำให้มีประสิทธิภาพและเห็นผลได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ด้วยการใช้สายการผลิตที่ทันสมัยที่สุดในสหราชอาณาจักรทำให้สามารถผลิตหลอด SPO Royal ได้หลายล้านหลอดในแต่ละวัน ใน 1 กล่อง SPO Royal มี 20 หลอดขนาดเล็ก และใช้งานได้ง่าย เพียงแค่ใช้ 2-3 หลอดต่อวันภายใน 30 นาที หลังจากใช้อาการปวดท้อง ท้องอืดแสบร้อนในช่องท้อง ทวารหนักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน หลังจาก 7 วันอาการท้องเสียจะหายไป ระบบย่อยอาหารจะมีสุขภาพดีขึ้น หลังจากใช้เป็นเวลา 1 เดือน เยื่อบุลำไส้ใหญ่จะฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ ไม่พบการอักเสบของลำไส้อีกต่อไป ผู้ที่มีปัญหาโรคลำไส้อักเสบ หรือความผิดปกติของระบบย่อยอาหารควรใช้ SPO Royal ทันที